พูดเลยหนูยกหนี้ให้เลยถือว่าหนูทำบุญแล้วออกไปจากชีวิตหนูซะ
ใจป้ำใจป๋ากันขนาดไหน บอกขอยกหนี้ให้กับปูมัณฑนาไปฟรีๆเลย บอกอยากได้ก็เอาไปเลย หนูให้พี่ มาทำความรู้จักกับลิลลี่เหงียนหรือทองมณีวันวิสวรรค์ เธอเป็นดารานักแสดงชาวเวียดนาม เกิดที่เวียดนามและอพยพไปอยู่ที่ประเทศลาว ก่อนที่จะเดินทางมาอยู่ประเทศไทยและได้สัญชาติไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ที่ผ่านมาเธอมีชีวิตอย่างสุขสบาย เปรียบดังนกในกรงทอง ที่มีสามีเป็นนักธุรกิจร่ำรวย คอยดูแลเป็นอย่างดี ชีวิตอยู่อย่างสุขสบาย ไม่เคยได้ทำงาน ให้อยู่แต่บ้าน ดูแลลูกๆ ก็มีเงินใช้เงินช้อปปิ้งกันอย่างสุขสบายอย่างมาก สิ่งเดียวที่สามีได้ขอเธอนั้นก็คือไม่อยากให้เธอทำงาน
อยากกินอยากเที่ยวอยากช้อปปิ้งคือได้หมด แต่ขออย่างเดียว อย่าเป็นดารา อย่าคิดหาเงิน เพราะว่าลี่เนี่ยเป็นคนที่หลอกง่ายมาก ตอนนี้ก็เลยเชื่อเขาแล้ว
ไม่อยากให้เธอทำงานเข้ามาวงการบันเทิง และไม่อยากให้เธอทำธุรกิจใดๆเลย เพราะรู้ดีว่าลิลลี่เหงียนนั้นเป็นคนที่เชื่อคนง่าย ขี้สงสารคนใจอ่อนเห็นใจคนอื่น ซึ่งคำพูดเหล่านี้ของสามีก็เป็นจริงอย่างที่ไม่ผิดเลย หลังจากที่ได้แยกย้ายเลิกลาจากอดีตสามีไปแล้วนั้น ลิลลี่เหงียนก็ได้สมบัติจากอดีตสามีมอบให้ที่เธอต้องเอาไว้ใช้ดูแลตัวเองและกับลูกเป็นเงินเกือบร้อยล้านกว่าบาท แต่ด้วยความใจดีและเป็นคนที่มีจิตใจดีของเธอก็ได้โดนมิจฉาชีพหลอกให้เธอไปลงทุน โดยทำให้เธอสูญเสียเงินไปเกือบ ห้าสิบ ล้านบาท ซึ่งต่อมาได้ไม่นาน เธอก็ได้โลดแล่นเข้าสู่วงการบันเทิง ด้วยการประกวดนางงาม มิสซิสแกรนด์ บิวตี้ รีเจนต์ ไทยแลนด์ ก่อนที่จะได้รับบทบาทเป็นนางเอกเรื่องแรก เรื่องนาคีทวีภพ ซึ่งหนังเรื่องนี้เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของเธอ เป็นเรื่องราวความรักเกี่ยวกับองค์พญานาค และนี่ก็ถือว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของเธอ และได้แจ้งเกิดทำให้เธอเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายมากขึ้น และเธอก็ยังถือได้ว่าเป็นราชินีนางรำถวายนาคราชได้อย่างอ่อนช้อย สะกดสายตาต่อผู้พบเห็นเป็นอย่างมาก นอกจากนั้นลิลลี่เหงียนยังได้ถูกแต่งตั้งให้เป็นทูตวัฒนธรรมแห่งอาเซียนไปอีกตำแหน่งด้วย เรียกได้ว่าทั้งสวยทั้งเก่งทั้งสตรองจิตใจดีมีเมตตาชอบช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยาก และเธอก็ชอบเข้าวัดทำบุญอีกด้วย ทำให้จิตใจเธอผ่องแผ้วอยู่เสมอ
ถวายผ้าไตรก็คิดไปเลยค่ะ ที่เราจะได้เสริมบุญบารมีให้เราให้เป็นสิริมงคลแก่ตัวเองแล้วก็ครอบครัว
ถือได้ว่าเธอสวยทั้งภายนอกและภายใน เธอก็ยังเต็มที่กับการทำงานทุกๆอย่างที่เข้ามา ขยันตั้งใจ แม้จะเจออุปสรรคใดๆก็ตาม ก็ยังต่อสู้ ไม่เคยยอมแพ้กับความฝันที่ตัวเองอยากได้ ในขณะเดียวกัน ในฐานะความเป็นแม่ เธอก็ยังรับผิดชอบต่อลูกได้อย่างเป็นอย่างดี เธอทำหน้าที่ได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่องทำความรู้จักกับเธอไปแล้ว ก็อย่าลืมไปติดตามผลงานของเธอ และให้กำลังใจเธอด้วย ขอให้สิ่งที่ดีๆ จิตใจดี เป็นคนจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เป็นคนที่จิตใจขี้สงสาร ความดีเหล่านี้ ก็ขอให้เธอจงได้พบกับคนดีๆ สิ่งดีๆ จงเข้ามาหาเธอ อย่าให้โดนใครที่ใช้ความจิตใจดีของเธอตัวนี้ เป็นสิ่งที่ทำร้ายเธอได้อีก ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่อง เพื่อเป็นกำลังใจและสร้างผลงานที่ดีต่อไปให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ